อ่ะ survey โชว์ชุดหล่อๆหน่อยมาม่าขอมาม่าขอถ่ายชุดหล่อๆของลูกหน่อยสิเร็วขอถ่ายหน่อยเออขอถ่ายหน่อยขอเห็นชุดหล่อๆหน่อยอ่าชุดหล่อๆหน่อยครับยิ้มหน่อยอ่ะส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บอีกทีนึงอีกทีนึงอ่าเอาอย่าเอามือมาจับสิเอ้ยถอยออกไปก่อนเดินมาขอโชว์รถหล่อหน่อยนิดนึงก้าวระวังมันตกนะไม่ได้ระวังคนนะระวังตุ๊กตาตก แสงอยู่อ่ะหันหน้าเข้ากล้องหน่อยพี่กายอ่ะโอเคไหนส่งจุ๊บ bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อยครับจุ๊บเอาเอาเอาอันนี้เราอยู่กันข้างในห้องประชุมจริงๆอ่ะห้องนี้มันมีมันมันกว้างอยู่นะแต่ว่าเขากั้นไว้อ่าแต่ก่อนตอนเป็นงานแต่งก็จัดตรงนี้แหละเออสมัยเบบียังไม่คลอดตอนนี้คลอดแล้วแล้วก็เดินได้แล้ววันนี้เขาจะจัดกันเป็นถวายเพลอันแล้ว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 เอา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 เดี๋ยวแพนให้ดูกล้องรอบๆอันนี้อันนี้คุณลุงพราหมณ์เขาเป็นนักสำรวจครับพี่กายเราเป็นนักสำรวจนักสำรวจครับดูชุดวันนี้ครับเป็นไงครับชุดผ่านไหมชุดนี้ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนอายุหนึ่งหนึ่งขวบกว่าๆเอาระวังมันแตกอีกก้าวต้องระวังอันนี้สองขวบสองขวบกี่วันละสองสัปดาห์นี่แต่งตัวพราหมณ์มนุษย์น้อยมนุษย์น้อยนักสำรวจอืมบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยค่ะพี่กายขาส่งจุ๊บสาวๆมองอยู่เร็วๆสาวๆมองอยู่อ่าหันหน้ามองกล้องหน่อยอ่าอ่าหมุนตัวอ่า The wheel on the bus round and round ดิ round and round round and round round and round เออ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  <laughs> อืม อืมเห็นแล้วเห็นแล้วท่าขัดดัง แรงเยอะไม่เบานะประตูใหญ่ๆก็สามารถปิดได้นะปิดได้ไหมปล่อยปล่อยเขากลับปล่อยเขาไปเขาไว้ หมดนะดูแรงก่อน ดูนะแรงพลังพลังเหลือหลาย อ่า อ่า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  หมุนหมุนหมุน ซ้อมเต้นยังไงไก่ไก่งอไอเต่างอยให้ดูหน่อยเต่างอยเต้นเต่างอยให้ดูหน่อย อ่ะหมุนอ่ะหมุนเดี๋ยวอย่าหมุนด้วยเดี๋ยวมันเวียนหัว เดี๋ยวเวียนหัวนะเบบีนะ เอาเอาเอา แสงไม่ชัดมันก็จะเป็นเงาเงาเนาะ พี่กายก่อนลงพี่กายหันหน้ามาแล้วก็ส่งจุ๊บหน่อยเร็วเบบีเร็ววัน
บายบายส่งจุ๊บค่ะบายบายส่งจุ๊บค่ะ
ชูส่งจุ๊บด้วยค่ะส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บด้วยค่ะส่งจุ๊บด้วยค่ะ
ส่งจุ๊บกล้องค่ะ
แล้วส่งจุ๊บด้วยครับได้ไหมครับ ไม่เป็นการเป็นงานเลยอัดคลิปเป็นการเป็นงานไม่ได้เลย นั่นนะคนนะ มันทะลุหากันได้ ตรงข้างหน้าเป็นฟรอนต์อ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอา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 อยู่นี่อยู่นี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 ่ จะปิดอีกปิดแต่ประตูนี่แหละ หมอมาจะวางหมอมาจะปิดกล้องแล้วพี่กายหันหน้ามายิ้มให้หน่อยเร็ว เอาปิดโอ้โหแรงไม่ธรรมดา ปิดหมดอีก โอเค อ่ะปิดปิดสำเร็จแล้วหันหน้ามาหากล้องเลยนะ เอาเอาเอา อ่าชุดนี้ให้ผ่านไหมทุกคนชุดนี้ หันหน้าให้ให้กล้องหน่อยครับหันหน้าให้กล้องหน่อยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บด้วยครับจุ๊บด้วยครับ ไม่สนละ